สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีเข้ามาในเพจช้างศึกฟุตบอลไทยนะครับ พอดีมี หัวข้อวิเคราะห์นะครับ เกมที่เราจะเจอไชนีสไทเปนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านหรอกครับ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะ นะครับ ทางช้างศึกบอกว่า เจาะตารางก่อนดวลไชนีสไทเปนะครับ กับเป้าหมายสู่บอลเอเชียนะครับ สถานการณ์ในศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีในตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรารั้งอันดับที่สองของตาราง เก็บได้สามคะแนนจากการลงสนามสองนัด นะครับสามแต้มดังกล่าวนะครับเราได้จากการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะศรีลังกาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการยิงของพาทริกกูตาฟสันนะครับในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนนัดที่สองนะครับเราไปเยือนเติร์กเมนิสถานนั้นพลาดนะครับแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและมันส่งผลนะครับให้ทีมจากตะวันออกกลางเก็บได้หกแต้มเพราะนะครับ นักรบ คาราคุมบุกไปชนะ ไชนีสไทเปในนัดแรกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ทีนี้นะครับมาดูกฎของรอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขันศึกเอเชียนคัพ นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคะแนนรวมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มทั้งหกแมตช์นะครับ ข้อที่สองถ้าคะแนนเท่ากันจะมาดูที่ head to head นะครับผลการคือผลการแข่งขันนะที่เจอกันทั้งสองแมตช์แล้วก็ถ้าหากผลการแข่งขันทั้งสองแมตช์เสมอกันจะดูจำนวนประตูของการยิงได้แต่ละแมตช์แต่ละทีมนะครับ ข้อที่สามนะครับถ้าทุกอย่างเท่ากันจะมาดูที่ผลงานรวมทั้งหกแมตช์นะครับเช่นการยิงประตูได้เสีย ประตูที่ยิงได้การเตะจุดโทษในกรณีที่สองทีมลุ้นเข้ารอบเจอกันนัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือใบเหลืองใบแดง ข้อที่สี่นะครับถ้าทุกอย่างยังเท่ากันอีกให้จับสลากเข้ารอบนะครับ เอ่อนะครับก็มีสี่ข้อนะครับที่ใช้เป็นเกณฑ์ตัดสินในรอบนี้นะครับของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวนะครับเท่ากับว่าทีมช้างศึกจำต้องเดินหน้านะครับไล่ล่าสามแต้มให้ได้ทุกนัดที่เหลือโดยเฉพาะกับไชนีสไทเป ที่ปัจจุบันแพ้รวดสองนัดไม่มีคะแนนแม้แต่แต้มเดียวนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปนะครับของทางช้างศึกมาสรุปให้เราทราบว่าเขาตัดสินยังไง สรุปเป็นง่ายคือ head to head นั่นแหละครับเมื่อดู head to head แล้วตัดสินไม่ได้ก็มาดูที่ผลต่างประตูได้เสียนะ จากนั้นนะครับก็ค่อยไล่ๆตามมาจนสุดท้ายก็จับฉลาก ก็ทีนี้บทสรุปสุดท้ายก็คือเราจะต้องชนะทั้งหมดครับเหลืออีกสี่แมตช์นะครับเจอเจอไทยไทเปสองแมตช์ แล้วก็เราต้องบุกไปเยือนศรีลังกาซึ่งเราเฉือนมาได้หนึ่งประตู แล้วก็สุดท้ายต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานในเดือนมีนาคมครับ เราจำเป็นจะต้องชนะทั้งสี่แมตช์ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราชาวไทยแฟนบอลไทยทุกคนเป็นห่วงเป็นใยนะเพราะว่าการจัดทีมของทางเฮดโค้ชของเราคือมาซาดะอิชิ มันมีแต่ความกังขาข้อข้องใจ ไอ้ความความกังขาข้อข้องใจนะมันไม่ใช่สิ่งที่ไร้เหตุผลนะ หลายคนบอกว่าเอาโค้ชเขาจัดตัวแล้วคุณไปยุ่งอะไรแฟนบอลไทยไปยุ่งอะไรกับโค้ชมอบหมายให้เขาไปแล้วจัดการ ให้ตรงนะครับตาม ความต้องการของโค้ชเขา คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมพูดมาเยอะแล้วแหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เราไปแพ้เติร์ก นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถจะทำผลงานที่ดีได้ในคิงคัพเนี่ย มันมันมันก็เป็นจุดบ่งบอกนะแม้กระทั่งลากมาจาก เอ เอฟ เอฟ เลยนะครับที่เราไปแพ้ทีมที่ไม่น่าแพ้อย่างฟิลิปปินส์นะครับแล้วเราก็มาพ่ายแพ้ให้กับเวียดนามเนี่ย มันมันมันเป็นข้อพิสูจน์หลายอย่างนะครับที่ ที่เรามองดูแล้วนะมัน มันจะมาใช้คำพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วเหรอครับ คือมันมันเป็นการพูดหัวทิ่มเกินไปอ่ะที่บอกว่าเราไปยุ่งกับเรื่องของโค้ชอะไรทีมชาติไทยมันทีมของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ชุดใหญ่เนี่ยมันเป็นทีมของชาตินะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเราให้โอกาสโค้ชนะครับในการที่จะ ทำทีมนะครับในลักษณะ พัฒนาลองตัวผู้เล่นจนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์มาถึงวันนี้ที่เราต้องมาเสี่ยง เสี่ยงกับทีม ranking ฟีฟ่าอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบของโลกอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกในขณะที่เรานะครับ ระดับทีมของเรามันมันมันอยู่ที่ไหนท่านก็รู้กันดีนะ แต่เราเหมือนเราตั้งใจที่จะทำทำให้ทีมเราเนี่ยมันอ่อนนะ นะครับ แล้วทีนี้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะไม่ว่าเรื่อง balance ทีมการแบกทีมนะ มันทำให้ passion ของนักเตะไทยหลายๆคนเนี่ยมันไม่เต็มนะ ตัวดีๆของเราเนี่ย นะครับบาดเจ็บกระจองงอแงไม่ติดทีมเยอะแยะครับ ตอนนี้มันเป็นลักษณะที่มันเป็นทีมที่ขาดวิ่นนะ ในการแข่งขันนะ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจเชียร์ด้วยความเจ็บปวด นี่ผมบอกตรงเลยนะผมทำคลิปมาพันพันจะพันห้าร้อยคลิปแล้วเนี่ย ผมบอกมาทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ และณวันนี้นะครับผมผมพูดด้วยความขมขื่นทุกคลิป ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดมันค่อยๆคลี่คลายมาแล้วว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆอะทุกประเด็นเลย มันมันกระจ่างชัดครับเพราะสิ่งที่ผมพูดเป็นสัจธรรมเป็นความจริงอะ โดยที่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมันไม่ได้รับการ เอาพูดง่ายๆเราเข้าใจดีแล้วผมผมหวังแค่นั้นแหละ หวังให้แฟนบอลทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดก็พอละส่วนจะนำไปปฏิบัติหรือไม่เนี่ยมันมันมีหลายปัจจัยครับเราต้องเห็นใจผู้บริหาร เห็นใจผู้หลักผู้ใหญ่บางฝ่ายด้วย เพราะว่าสิ่งที่เราไม่ได้เข้าไปนั่งตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งตัดสินสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่การทำเพื่อชาติ ถ้าเรายังคิดถึงนะครับเรื่องราวส่วนตัวหรือประเด็นรองลงไปโดยที่เราไม่ทำเพื่อชาติเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกับเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้แหละครับกับกัมพูชาเนี่ย ถ้าเรายังไม่คิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญคิดเรื่องผลประโยชน์พรรค คิดเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับ โดยที่ตั้งข้อแม้ตั้งข้ออ้างต่างๆนานาเนี่ยสุดท้ายเราจะเสียอธิปไตยและเสียชาติของเราอย่างที่ไม่สามารถจะเอากลับคืนมาได้ นะครับการสูญเสียชีวิตของเด็กๆของเราในเซเว่นนะการสูญเสียขาการสูญเสียชีวิตของวีรชน นักรบของเราที่ตามชายแดนเนี่ยมันดูไม่มีค่าไปเลยนะ นะคำว่าชาติอธิปไตยมันหายไปไหนหมดอ่ะ เช่นเดียวกันครับฟุตบอลเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนตัวผลประโยชน์เกี่ยวกับนักเตะพรรคโพพรรคพวกนะครับหรืออะไรก็ตามแต่ มันย่อมจะอยู่ต่ำกว่าผลประโยชน์ของชาติครับ ถ้าเหตุผลมันพิสูจน์มาแล้วว่ามันผลได้ผลเสียเนี่ย มันเด่นชัดออกมา ถ้าเราปล่อยไปอีกมันจะเป็นผลเสียเนี่ยถ้าเราปล่อยไปอีกมันเสมอตัวหรือดีขึ้นไม่ว่าครับ แต่ถ้าปล่อยไปอีกมันมันจะเป็นผลเสียมหาศาลต่อชาติเราก็รู้ครับว่าถ้าเราตกรอบเอเชียแล้วจะเป็นอย่างไร ทุกคนรู้ครับอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนในประเทศนี้รู้ แฟนบอลไทยที่ติดตามฟุตบอลไทยมาทุกคนนี่รู้ ว่าถ้าตกรอบเอเชียครั้งนี้มันคือหายนะ นะครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เราพลาดไปแล้ว สองพันสามสิบ อีกห้าปีเนี่ยมันนานมากพอแล้ว ที่ทีมชาติชาติหนึ่งบนโลกใบนี้จะต้องรีบปฏิวัติตัวเองเพื่อจะก้าวไปสู่จุดเป้าหมาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างศึกของเราเนี่ยไม่ใช่ทีมที่แย่เลย เรามีนักเตะอยู่มากมายทั่วโลกและนักเตะภายในของเราก็มีคุณภาพหลายคน แต่เรากลับไม่สามารถรวมให้เป็นเอกภาพได้ เราเอาเราเอาการพัฒนาในข้อที่สอง continuity มาทำอยู่ข้อที่หนึ่งตลอดเวลา โดยที่ไม่มีเหตุผลรองรับว่าทำเพื่ออะไร อนาคตจะเป็นอย่างไร รังแต่จะทำให้ passion ทำให้ระบบทีมมันเสีย เราเห็นได้นะครับว่าตอนนี้นะ มีกระแสข่าวๆเกี่ยวกับการถอนตัวของนักเตะ ที่มีฝีเท้าแต่ก่อนเป็นฝีเท้าระดับเกรด A เด่นนะ ทุกวันนี้เป็นฝีเท้าระดับเกรด B เกรดรองลงมาก็เริ่มอยากจะถอนตัวแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติไทย นะครับและตอนนี้มีกระแสข่าวที่โค้ชอิชิอาจจะไปคุมทีมในไทยลีกออกมาหนาหูมาก มันมีการมันมีการภาพที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผมอยากจะพูดสั้นๆแค่นี้นะครับว่า ถ้าเกิดมีโค้ชคนใหม่ขึ้นมาถ้าท่านฉลาดนะ ถ้าท่านเอา continuity ไปทำนะสี่ข้อของ Japan Way เนี่ย นะครับทำอย่างที่แฟนบอลหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องผมทุกคนเข้าใจเนี่ย นะครับรู้จักพีระมิดสองยอดและดึงตัวนักเตะจากยุโรปนักเตะเกรดดีเข้ามาเยอะเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าท่านจะรุ่งทันทีถ้าท่านมาทำทีมชาติตอนนี้ และท่านจะเป็นคนที่สามารถปลุกปลุกฟื้นนะครับชีวิตของช้างศึกขึ้นมาได้และปลุกฟื้นนะครับกองเชียร์ขึ้นมาอีกนับล้านล้านคน ทันทีครับ และเรามีสิทธิ์จะไปลุ้นฟุตบอลโลกแต่มันยากนะเงื่อนไขมันยากขึ้นตรงที่ว่ามันเหลือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เหลือเพียงสองแมตช์ นะครับเหลือเพียงแมตช์เดียวเด็กที่มาจากยุโรปติดไม่ถึงสามแมตช์ในเมเจอร์ก็ไม่ไม่ไม่เรียกว่าทีมชาติไทยนะ เราจะต้องไปไปไปลุ้นถ้าเราตกรอบเราก็ก็หมดเมเจอร์เล่นเลยแต่ถ้าเรายังสามารถฝืนเข้ารอบได้เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสได้ไปสะสมนะครับ การลงสนามในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ในรอบสุดท้ายแต่มันก็ยากแสนยาก ยากถึงแสนยากครับ ไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบที่เราจะตกรอบนะ ถ้าแนวโน้มทีมชาติไทยเป็นแบบนี้มีมีแนวโน้มการถอนตัว มีแนวโน้มการเรียกตัวผู้เล่นแบบนี้อยู่อีกผมคิดว่าโอกาสตกรอบเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ผมฟันธงเลย นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนะ นี่ใจผมผมบอกตรงนะผมผมรักทีมชาติไทยมากนะ นะครับผมผมกำลังคิดอยู่นะตอนว่าต่อตอนนี้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับบางครั้งเนี่ยผมทำคลิปผมฝืนในการพูดมาก การทำอะไรเพื่อฝืนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ผมคิดว่ามัน มันเสียภายในหัวใจของเรา นะครับไม่แน่นะท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าเพื่อนๆรักภคินชาแนลนะ ผมเองเนี่ยมันไม่ได้มีความคิดแค่เรื่องกีฬาฟุตบอลอย่างเดียวหรอกครับ ในมุมมองที่เราอายุป่านนี้แล้วเราเรามองโลกในในหลายมุมนะถือว่ารายการผมเป็นช่องพอดแคสต์แล้วกัน ผมทำเพื่อฟุตบอลไทยมาพันห้าร้อยคลิปพันสามร้อยคลิปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าพูดกระจ่างจนไม่รู้จะสรุปว่าอย่างไรแล้ว นะครับผมคิดว่าผมผมกำลังคิดว่าผมจะถอยห่างนิดนึง คำว่าถอยห่างไม่ใช่ไม่รักฟุตบอลไทย คลิปวันหนึ่งผมอาจจะพูดเรื่องฟุตบอลสักคลิปคลิปหรือสองคลิป แต่ผมอยากจะพูดเรื่องอะไรผมก็จะพูดอีกคลิปหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องนะครับ ความมั่นคงของชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมือง หรืออาจจะพูดถึงเรื่องเยาวชนนะครับหรือพูดถึงเรื่องศิลปวัฒนธรรมสักคลิปหนึ่ง นะครับจะมีคนฟังหรือไม่ฟังผมไม่ทราบแต่อย่างน้อยมันอาจจะทำให้จิตใจผมนะ นะครับรู้สึกเบิกบานขึ้นในการทำรายการ เพราะผมรู้สึกว่ามันมันเลยเส้นที่ที่เราจะรู้สึกว่ามันมันเป็นปกติไปแล้วครับสำหรับการทำทีมชาติไทยนะ แต่อย่างไรเราก็รักและห่วงใยทีมชาติไทยเสมอ จนกว่าทีมชาติไทยเราจะกลับมาสู่สภาวะที่มันควรจะเป็นครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร